เสียวสันหลังแทน ก้อยอรัชพร ลั่นมากินตรงนี้สิ หลังนิกกี้ลงคลิปคู่กับแม่ค้าโนบรา กำลังเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตให้ความสนใจสนั่นโซเชียลขณะนี้เลยทีเดียวค่ะ หลังมีคนได้ลงเรื่องราวพร้อมแชร์พิกัดแม่ค้าสาวสวยขายโตเกียว ด้วยชุดเปิดอกโนบราทำให้หลายคนสนใจจนกลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียล และอยากจะตามไปซื้อโตเกียวกันขึ้นมาทันที ไม่เว้นแม้แต่หนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะคะ ที่ขอเกาะกระแสกับเขาเช่นกันค่ะ โดยล่าสุดหนุ่มนิกกี้ตามไปหาแม่ค้าสาวสุดแซ่บรายนี้ อย่างน้องโอลิฟถึงที่เลยค่ะ พร้อมกับได้โพสต์คลิปตนเองกับแม่ค้าสาว พร้อมแคปชั่นว่าอยากกินโตเกียว งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ แต่พีคสุดเห็นจะเป็นคอมเมนต์ของก้อยอรัชพรค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่ามากินตรงนี้สิ อุ๊ย บอกเลยว่าแค่อ่านก็เสียวสันหลังแทนหนุ่มนิกกี้จริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าป่านเนี้ยจะได้กินขนมโตเกียว หรือว่าขนมตุ๊บตับแทนกันแน่ ไม่รู้เลยนะคะ บอกเลยว่าอย่าหาทำนะ